โหอันนี้ X นี่ หลายวันครับลุงถามคนในแก๊งได้ครับ
ไม่กูเอามึงนี่มึงจดไอ้สัตว์มึงหนักคนในแก๊งได้ไงมึงจดอ่ะ
โอเคครับ X หลายวันครับแล้วก็เอาแค่วันนี้ก่อนก็ได้ครับของวันนี้จะมี X ไนท์เช็คกี้ อ่า บังซุป จีซัส ทากะ พี่เปาผักชี เอาแค่วันนี้นะครับที่หัวค่ำไม่อยู่อันนี้ไปแจ้งเหตุผลกับลุงเอาเองแล้วกันอันนี้ผมแค่แจ้งว่าใครไม่อยู่ในช่วงหัวค่ำบ้าง
ทำตามหน้าที่
ใช่ครับอันนี้ผมแจ้งตามว่าใครไม่อยู่หัวค่ำบ้างส่วนเหตุผลเนี่ยเอาไปแจ้งกับลุงแล้วกันว่าทำไมถึงไม่อยู่ เมื่อกี้ใครมีชื่อบ้างออกมาบอกกับลุงได้เลยครับ
ถ้าการตัดผมครับบอกพี่แป๊บไปแล้วแต่บอกช้าของผมมัน
ผมครับ
FiveM มัน error อะไรไม่รู้ครับ พยายามเข้าแล้ว
ต่อเลยต่อเลย
ผมเตรียมของลูกครับ
นะเหตุผลต่อเลยใครอีก
วันนี้เป็นวันแรกใช่ไหมแล้วกูอยากรู้จำนวนวันที่มันขาดอะ จำนวนอะแบบไม่เอาหลายอะ
ถ้าเอาหลักๆเลยจะมี X ที่ขาดมันมาแค่ประมาณแป๊บเดียวครับแล้วก็ขาดประมาณตั้งแต่ช่วงสงกรานต์แล้วครับ ก่อนสงกรานต์วันหนึ่งแล้วก็ยาวมาตั้งแต่หลังจบกับ TC X จะไม่อยู่แล้วครับ จนถึงเมื่อวานมาแว็บหนึ่ง แล้วก็หายครับ
ได้บอกอะไรใครไหม
มันบอกผมแค่ว่ามัน ไปเที่ยวข้างนอกครับ ไปแบบไปไหลข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือติด story เอาคนออกแก๊งไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ครับ
เข้าได้อย่างเดียวครับพี่
เข้าได้เดี๋ยว
ก็รีบจบ
อืม
เนี่ย
ไล่หวังครบดีเลยยัง
21นี่นะครบแล้วครับลุง
เออ ก็เดี๋ยวไอ้เอ็กออกไล่หวังเข้า
แล้วมีอีกไหมใครที่เป็นปัญหาอีก
จะมีแค่นี้ครับที่เหลือก็มาตลอดครับที่เหลือมาตลอดครับ
มีอีกไหมเพราะว่า มีอีกไหมเพราะกูจะเอาไอ้สกอตเข้าต่อ
ไอจีอ่ะ
ไอจีลาบ่อยครับ
เขาบอกมีไอจี
ไอจีลาบ่อยครับแต่มันแจ้งลาตลอดครับ
อืมแล้วใครที่ไม่ค่อยได้แจ้ง
ถ้าไม่ค่อยได้แจ้งแล้วจะหายไปเลยไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่จะแจ้งตลอดครับว่าใครจะไปไหนอะไรยังไงครับ
แล้วใครขาดเยอะบ้างมาก
อืม น้องไนท์ครับแต่น้องไนท์แจ้งลาครับ
ไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีโทรศัพท์ดักแชทอะไรพี่ผมไม่มีโทรศัพท์
ตู้แล้ว
อ๋อไอ
เจออกตู้
เจจะออกตู้
ไอเจออกตู้
เดี๋ยวผมไปรับน้องมันครับ
เออดาวิน
โอเค
แจ็คมึงก็มาพูดเลย
ที่เหลือมันก็จะกระจายมาช่วงประมาณแบบ
อะไรพี่
ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยครับ
มาพูดเลย
ไม่พูดพี่เอาอะไรพูดทำไม
ไม่ต้องพูดก็พอจะรู้หรอก
น่าจะนึกภาพกันออก
สมมติว่ามันไม่พูดมึงก็ไปย้ำมันสามสี่รอบละ
คือกูเดาคร่าวๆเลยตอนไอ้แจ็คมาไม่ค่อยมีใครอยู่
มันวนมาแบบนี้ต้องกี่รอบแล้ว
ใช่ไหม เออคือเฮียอะไรวะ ไม่เรานัดกันตั้งแต่กี่โมงแล้วเว้ยเรานัดตั้งแต่มี
มันไม่ใช่แค่รอบแรก
story แล้วกูบอกไปแล้วว่าต้องมาตั้งแต่ไอ้6 โมงเย็นนะเว้ยเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะ พูดทุกครั้งนะเว้ยว่าให้มา6 โมง ถ้าใครไม่พร้อมอ่ะกูจะได้คัดคนที่พร้อมเข้ามา
แจ็คเป็นคาวบอย
ต้องเอาจริงๆแล้วเว้ยต้องเอาจริงๆแล้วนะต้องเอาจริงแล้วนะ งั้นเดี๋ยวกูไล่โละเลยเฮียไอ้เป๊ปขอใหม่ดิใครแม่งไม่มาช่วงแบบ6 โมงบ้างแบบมาตอนที่กูมาอะไรประมาณเนี้ย
ก็จะมีไอเช็คกี้ครับ
อ่า
แล้วก็จะมี พูดนะฮะ มีเช็คกี้เอ็ก แล้วก็จะมีน้องไนท์
อ่า
ประมาณนี้ครับที่เหลือก็จะมาเร็วอยู่ครับพวกน้องๆพวกนี้มาเร็วอยู่ครับ
เอาไอเอ็กออกไปก่อนเลย
ได้ได้
แล้วไอ้แช็กกี้ทำไมมึงไม่มา6 โมงอ่ะทำไมอ่ะ
ผมชอบติดธุระตอนเย็นครับลุงแล้วก็มาได้ประมาณทุ่มสองทุ่มทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ แต่ก็น่าจะเป็นแค่ช่วงนี้ครับลุง
คือจะหยุดวันไหนก็ได้เว้ยตอนมี story มึงต้องมาหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยกับ airdrop อ่ะ ไอ้เจสช่วงไอ้แจ็คไม่มามึงเจอใครบ้างอ่ะไอ้เจสอยู่ปะ
อยู่ครับลุงอยู่ครับ
ช่วยไอ้แจ็คมาไม่เจอใครบ้าง ที่ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
ก็ตามที่เป๊ปบอกนะครับเอ็กครับไม่เห็นเลย
อ่า ไอออนด้วยไหม
ครับผมมาครับลุงผมมาครับ
ครับออนบางทีมันมา
ครับพี่ผมมาครับ
ใครไม่พร้อมหรือว่ามีธุระอะไรอ่ะก็บอกนะเว้ยไอ้เหี้ย กูจะได้พวกกูจะได้หาคนอื่นคนที่พร้อมมากกว่านี้มาบอกตรงๆเลยไม่ใช่แบบมานี่ถ้ามึงมาคุยตรงๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วเฮ้ยผมขอออกแก๊งนะครับนู่นนี่นั่นอะไรว่าไป ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ไม่ใช่แบบมึงถ่วงสล็อตแก๊งไว้หนึ่งคนให้พวกกูแล้วแบบตัวเองไม่ค่อยมาอะไรประมาณเนี้ย ไอ้ที่ต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ทุกวันแม่งโคตรเหนื่อยเลยไอ้สัตว์ กูจะได้คัดสล็อตไอ้เหี้ยคนแบบเด่นๆหรือว่าเหี้ยอะไรแม่งมีเยอะมากเลยเหี้ยตอนเนี้ยในเมืองอะที่กูเจออะ กูรอรับพวกมันเข้ามาแต่สล็อตแม่งเต็มอะไอ้เหี้ย ไอ้เป๊ปมึงไล่เช็คแบบดีๆเลยนะกูจะได้แบบเอาออกโดยที่มันไม่รู้ตัวเลย
ได้ครับ ได้ครับ
ตั้งแต่6 โมงนะ
เอาตั้งแต่ 6 โมงเลยครับ
มึงดูเออมึงดูเวลาด้วย6 โมงถึงตี 2ตี 3อ่ะ จดชื่อไว้เลยใครไม่ลาบ่อยๆมึงก็มาบอกก็ได้ใครที่มันชอบหายไปแล้วไม่ลา เหมือนแบบสแกนนิ้วมือหรือว่าแบบตอกบัตรเข้าอ่ะตอกบัตรออกตอกบัตรเข้าอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไอ้เป๊ปมึงเป็นคนแบบว่าตอกบัตรออกด้วยนะสมมติเนี่ย กูจะไปหรือว่าอะไรต้องมาตอกบัตรก่อนกับมึงนะ
ได้ครับ
มารายงานมึงอะว่าออกแล้วไปแล้วนู่นนี่นั่น แบบพิมพ์ข้อความส่งมึงก็หามึงก็ได้ เว้นกูไว้คนหนึ่งแล้วกันนะคนอื่นต้องทำแค่นั้นเอง อติว่าไงบ้างต่อดิ
นั่นแหละ ที่มองว่าไอ้แจ็คไม่จำเป็นต้องหายไว้เพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่แจ็ค แต่แค่แจ็ครับความรู้สึกตรงนั้นมาเยอะเฉยๆจนมันแทบจะล้นล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วล่ะ สิ่งที่แก้ปัญหาต้องแก้ปัญหาเลยคือพวกเราทั้งหมด คนที่มาไม่ตรงเวลา มาเลทมาช้า
อ่ะกูยกตัวอย่างมึงดูอย่างมันนะมึงดูอย่างมันนะเว้ยมึงดูอย่างไอ้เหี้ยแจ็คเนี่ย
จะออกคุกนะ 49 49
ไม่ก็ยังมานะดึกๆมันก็ยังมานะ
แค่อยากทุกคนตระหนักไว้ว่าแค่ช่วงที่มันมี story ไว้ ถ้าช่วงไม่มีอะไรอ่ะเออบอกได้เราอารมณ์รวยให้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าช่วงที่มันยิ่งสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดเนี้ย
เออมันแย่อะ
มันเสี่ยงว่าจะแพ้อะหรือว่าอะไรอ่ะกูอยากให้มึงตระหนักไว้อย่างหนึ่งเว้ย ว่า มึงสบายอ่ะแต่เพื่อนลำบากแค่นั้นเอง มึงจะรับตรงนี้ได้ไหมล่ะ ถ้าสักวันหนึ่งเพื่อนมึงที่เขาลำบากอยู่อ่ะตอนที่มึงสบายอ่ะเขาไม่อยู่แล้วอ่ะ มึงรับความรู้สึกนี้ได้ไหมล่ะ นั่นแหละใจเขาใจเรา
ดูอย่างไอ้พิมพ์เนี่ย
ทุกคนมีส่วนสำคัญต่อแก๊งหมดนะเว้ย ไม่มากก็น้อยแต่ทุกคนคือชิ้นส่วนสำคัญจิ๊กซอว์หมดขาดใครไปอันหนึ่งมันก็ส่งผลแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ปรับปรุงตัวแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลยสิ่งที่ต้องแก้ ช่วงถ้ามี story ทุกคนกะไว้เลยหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี้ยใส่เต็มเลย เล่นในสุดเอาให้จบ มันจบแน่ๆกูมั่นใจเลยแล้วหลังจากถ้ามันจบไปแล้วเนี่ยเออ มึงจะลาหรือว่าอะไรอ่ะก็ค่อยนี่แต่ไม่เน็ตเวลาให้ตัวเองว่างให้ทัน ช่วงที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นแค่นั้นพอ
อติเราลงเจ็ดเทพด้วยป่ะอติสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้เหรอ
ใช่ครับ มันเปิดให้ลงทะเบียนทีซีแล้วอ่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
ต้องให้ตัวแทนแก๊งไปลงทะเบียน้
สิ้นเดือนนี
30เลยพี่30
30 ใช่
ใช้คำว่า เวลา deadline ยากมากที่จะลงเจ็ดเทพเพราะว่ามันติดหลายอย่างต้องได้คำตอบว่าจะไป
จะไปตีเอา
meeting วันไหนด้วย
พี่เปาก็ไม่อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยจะคุยก็ไม่ได้นะ เปาแม่งชอบหนีสัตว์ ตีตบสักทีดิ
ได้ครับ ถ้าได้คำตอบอะยังไงถ้าได้คำตอบยังไงพี่คิดว่าเจ็ดเทพตัดออกไปเลย เราคงไม่มีอะไรเราได้เข้าร่วมหรอก
เขาบอกว่ามีเวลาลงทะเบียนก่อน25พี่เขาบอก
มันนึกอะไรอยู่วะให้แข่ง30มันไม่แข่งต้นเดือนหน้าวะ
ถึงวัน 25
เอ้ยแต่เรื่องเวลามันปรับได้มั่นใจว่าปรับได้ มึงเชื่อกูเหอะ30แม่งเจ็ดเทพไม่สมบูรณ์หรอกแข่งไปเดี๋ยวแม่งก็มีข้อผิดพลาดเยอะ เป้าหมายเราไม่ได้อยู่ที่เจ็ดเทพแล้วด้วย นั่นแหละวันนี้ไม่มีอะไรมากกูแค่พวกมึงเล่นเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือจัดสรรเวลา แค่ช่วง story จำไว้ตระหนักไว้ทุกคนฝังใน cerebrum พวกมึงไว้เลยว่า ต้องมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกูมองว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยสุดๆละ ใช่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะหมายถึง6 โมงกับทุ่มหนึ่งเนี่ยต้องมาละ ทุ่มหนึ่งเนี่ย late สุดๆละ
พวกมัน
ถ้ามึงมากันได้ยังไงเราก็ไม่แพ้ มึงอย่าเอาความรู้สึก เมื่อวานอะต้องบอกเลยเมื่อวานตระหนักจริงๆไว้เมื่อวานคิดว่าเราน่าจะแพ้แน่ๆเพราะว่าช่วงหัวค่ำเรามาน้อยไงเพื่อนเราเลยโดนอุ้ม พวกที่มาที่หลังยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นไปได้นะเนี่ยที่มันจะชนะ เพราะว่ามันแม่งมาตั้งแต่ทุ่มพวกมันแม่งมาตั้งแต่หัวค่ำเลยไงแต่ปะพวกมันมาเยอะแต่เรามาน้อยอะนั่นแหละมันส่งผลได้เว้ย ตอนนี้ก็โฟกัสเร่งทำให้มันจบทุกอย่างแล้วก็ได้เคลียร์ซอสแก๊งด้วย พวกไม่มีไฟอ่ะเออมันมาแล้วปะโฟกัสเลยทุกคนแยกย้าย
มันมา
ได้เลย
เอาไง